สมัยหนึ่งในระยะเวลาเกือบ 800 ปี พ.ศ. 1703 ถึง พ.ศ. 2493 เป็นช่วงระยะเวลาความเจริญรุ่งเรืองอันน่าเหลือเชื่อของอาณาจักรอีกหม่องหนึ่งในอุษาคเนย์ รัฐ 12 ปันนา อาณาจักร 12 ปันนา หรือประเทศ 12 ปันนา ที่ถูกสถาปนาขึ้นโดยพระมหากษัตริย์ผู้เกรียงไกรกล้าหาญและชาญยุทธที่มีชื่อว่าพญาเจือง เป็นผู้รวบรวมหลอมละลายความแตกต่างทางชาติพันธุ์ สถาปนาหอคำเชียงรุ้งขึ้น และตั้งตนขึ้นเป็นพญาเจืองปฐมราชวงศ์อลโวสวนตาล ประวัติศาสตร์การเมือง 12 ปันนาได้ปรากฏในหนังสือพื้นเมืองต่างๆ ต่อเนื่องมานับตั้งแต่สมัยของพระองค์ อย่างไรก็ตาม นับเวลาตั้งแต่พญาเจืองประถมพระมหากษัตริย์ถึงเจ้าหม่อมคำลือพระมหากษัตริย์องค์สุดท้าย บางตำราก็บอกว่ามีพระมหากษัตริย์บริหารบ้านเมืองหอคำเชียงรุ้งถึง 41 ราชการ บางตำราก็บอกว่า 44 ราชการ บางตำราบอกไปถึง 45 ราชการ อันใดสิเป็นเรื่องจริงกันแน่ มันก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่สิเป็น 41 44 หรือ 45 ทุกพระองค์ล้วนแล้วแต่สืบเชื้อสายราชวงศ์อลโวสวนตาลที่สืบมาตั้งแต่พญาเจียงประถมพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้น
ลูกทุ่งเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงและพืชพันธุ์ป่าไม้ของบ้านเฮาตามแนวทางศาสตร์แห่งพระราชา ต้นทางเป็นป่าไม้ ปลายทางเป็นประมง ตรงกลางเป็นกสิกรรม
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่
บ้านเมืองคำเฮอใส เมืองใต้เฮาใหญ่กว้างบ่ให้เมนาเฮา โซกันเฮ็ดเลสางเฮาเอวไปต่างไหน บ้านเมืองคำใสสาง มีเฮินลงเฮินใหญ่ใสงาม
ถึงแม้นว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมลัทธิคอมมิวนิสต์สิมีส่วน ในการทำลายภูมิปัญญาศาสนาวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทลื้อไปหลายนะครับ มากน้อยเพียงใด แต่เมื่อยุค กาลสมัยเปลี่ยนไปผ่านไปเวลาผ่านมานะครับระบบคอมมิวนิสต์ก็เสื่อมคลายความเข้มแข็งความเข้มงวดลงนะครับ ศาสนาและวิถีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทลื้อ 12 ปันนาก็กลับฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาอีกเที่ยวนึง 12 ปันนาเปิดตัวให้ โลกภายนอกเห็นอีกเที่ยวนึง คนไทยจากประเทศไทยเมืองไทยของเฮารู้จัก และไปมาหาสู่พี่น้องชาวไทลื้อ 12 ปันนาเป็นเสมือนชนชาติร่วม สายบรรพบุรุษอีกครั้งหนึ่ง แต่ช่วงเวลาแห่งความสวยงามเหล่านั้นยืนอยู่ได้บ่โดนนะครับ วัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทลื้อ 12 ปันนา ก็ต้องถูกทำลายลงอีกเทื่อหนึ่งครั้งใหญ่เทื่อนี้นี่ใหญ่กว่าช่วงปฏิวัติวัฒนธรรมของระบบคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตุงอีก ซึ่งเป็นการทำลายล้างอย่างหนักหน่วงกว่าการปฏิวัติสมัยนั้นนะครับ เป็นการทำลายวัฒนธรรมพี่น้องชาวไทลื้ออย่างถาวรอีกนำอย่างสิ้นเชิงอีกด้วย นั่นคือการถูกทำลายจาก การพัฒนาในระบบของทุนนิยม หรือว่าเสรีนิยมนั่นเองครับพี่น้อง ถือว่าเป็นกลุ่มคนที่สืบเชื้อสายมานำกันนะครับ อาจจะเป็นบรรพบุรุษเดียวกันกับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ภาคกลางภาคอีสานนะครับ พี่น้องชาวล้านนานะครับ หรืออาจจะ ลงไปถึงพี่น้องทางภาคใต้ก็อาจจะมีสายสัมพันธ์บรรพบุรุษเกี่ยวข้องเกี่ยวดองกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการเกริ่นให้พี่น้องได้ฟังกัน เกริ่นนะก็ยาวเติบ ส่วนประวัติความเป็นมานะครับ เอาเรื่องของ พญาเจืองว่ากันในเรื่องของพญาเจืองเน้นในเรื่องของการสร้างบ้านแปลงเมืองความเป็นมานะครับของพี่น้องชาวไทลื้อในแถบบริเวณนี้ต่อไปกันแล้วกัน ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่เนี่ยพี่น้องชาวไทลื้อมีถิ่นที่อยู่ที่เมืองลือหลวง ประเทศจีนเอิ้นว่าลือแจง ต่อมาได้เคลื่อนย้ายลงมาอยู่บริเวณเมืองหนองแส หนองแสนี่ สิเป็นทะเลสาบอยู่ในสายน้ำแม่น้ำสายหนึ่งที่มีปากน้ำอยู่ประเทศเวียดนามนะครับ ที่เขาเอิ้นว่าแม่น้ำเหลืองนั่นวะสมัยสงครามเวียดนามเป็นเมืองหนองแสนะครับ ทุกมื้อนี้เขาเอิ้นเมืองต้าลี่ แต่ว่าทะเลสาบเขายังเอิ้นทะเลสาบหนองแสอยู่นะครับ หรือว่าทะเลสาบตาลี่ประมาณนี้ล่ะ เป็นสายน้ำที่ไหลจากทิศเหนือลงมาทิศใต้ คู่กันกับแม่น้ำโขงนะครับ อยู่คนละหุบเขาว่าซั่นเนาะอยู่คนละหุบเขา แต่ว่าแม่น้ำที่มีที่ไหลผ่านเมืองหนองแสหรือว่าไหลผ่านทะเลสาบหนองแสเนี่ยถ้าผู้ใด ศึกษาเกี่ยวกับตำนานของพญานาคพญาศรีสุโธเนี่ยพญานาคราชนะครับสิรู้จักทะเลสาบหนองแสนี่ดีนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันอยู่ในเขตประเทศจีนนะครับ อยู่ ในสายแม่น้ำที่ไหลคูลงมากันกับแม่น้ำโขงจากทิเบตนะครับ แต่ว่า แม่น้ำสายที่มีหนองทะเลผ่านทะเลสาบเมืองหนองแสมันลงมาเนี่ยปากน้ำสิอยู่ประเทศเวียดนามนะครับ แต่ว่าแม่น้ำโขงเนี่ยปากน้ำก็อยู่ประเทศเวียดนามคือกัน แต่ว่าอยู่เวียดนามใต้นะครับ <laughs> จักสิอธิบายว่าจังไดเอาตำแหน่งต้องเป็นคนที่เบิ่งแผนที่รู้ๆจังสิเข้าใจนะครับ ฟังบ่าวธรรมรัตน์เว้าอาจสิงงๆอยู่เอาแม่น้ำโขงกับปากน้ำอยู่เวียดนามนะครับ แต่ว่าอยู่เวียดนามใต้แม่น้ำเหลืองก็มีปากน้ำอยู่เวียดนามนะครับคือกัน แต่ว่าอยู่เวียดนามเหนือ แต่ว่าสองสายแม่น้ำเนี่ยไหลจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้นะขนานกันมากับแม่น้ำโขง อีกแม่น้ำเส้นหนึ่งก็คือแม่น้ำสารวินนะครับไหลลงมาคู่กันมานะครับ มีสารวินมีแม่น้ำโขงมีแม่น้ำนี่แหละแม่น้ำเหลืองนี่แหละครับพี่น้องสามสายนี่แหละลงมาจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้นะครับ แต่ว่าแม่น้ำสารวินปากแม่น้ำอยู่ในประเทศพม่าในปัจจุบัน เอาว่าเรื่องหนองแสมาเนี่ย หลังจากที่ พี่น้องชาวไทลื้อตั้งหลักอยู่หนองแสได้ก็บ่โดนก็ได้ย้ายลงมาสู่ ลุ่มแม่น้ำโขง12ปันนาในปัจจุบันนะครับประมาณ ทศวรรษที่12ซึ่งเกิดมีวีรบุรุษชาวไทลื้อชื่อเจ้าเจียงหานขณะนั้นอยู่ในเขตดินแดนลุ่มน้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขงตอนใต้ก็อยู่ในยุคอาณาจักรขอมรุ่งเรืองอยู่ทางทิศเหนือนะครับอาณาจักรของพี่น้องชาวไทลื้อ12ปันนานี่ก็เริ่มก่อตัวจากวีรบุรุษที่ชื่อเจ้าเจียงหานได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆในเขต12ปันนา ในปัจจุบันนี้แหละตั้งเป็นอาณาจักรแก่ลื้อนะครับหรือว่าเซอร์ลี่ <laughs> อ่านยากครับพี่น้องโดยตั้งศูนย์อำนาจการปกครองเอาไว้ที่หอคำเชียงรุ่งเจริญรุ่งเรืองมาเป็นเวลายาวนานถึง790ปีต่อมาถึงสมัยของพระเจ้าอุ่นเมืองขึ้นครองราชย์อยู่ในช่วงราวปีพ.ศ. 2122 ถึง 2126 ได้แบ่งเขตการปกครองเป็น12หัวเมืองนะครับอันนี้สิอยู่ช่วงระยะกลางๆของความเจริญของอาณาจักรหอคำเชียงรุ้ง อยู่ในช่วงรัชสมัยของเจ้าอินเมืองนะครับขึ้นครองราชย์ได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็น12หัวเมืองแต่ละหัวเมืองให้มีการเฮ็ดนา 1,000 หาบ 1,000 หาบเข้านะครับต่อหน้า1ที1หัวเมืองจึงเป็นที่ไปที่มาจนถึงปัจจุบันนี่แหละว่า12ปันนาได้แบ่งเขตการปกครองเอาไว้ ในอดีตเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเป็นที่มาของคำว่า12ปันนา ออกเป็น12ปันนามาเท่าซุมื้อนี้ในปัจจุบันพี่น้องชาวไทยเรืออาศัยอยู่สองฝากฝั่งแม่น้ำโขงหม่องนี้คือด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกของแม่น้ำโขงมีเมืองต่างๆที่เป็นภาษาไทยลือได้เอิ้นไว้ว่า5เมืองตะเวนตก6เมืองตะเวนออกรวมเจียงหุ่งรวมกับเมืองเชียงรุ่งนี่เป็น12นะครับและทั้ง12ปันนานั้นประกอบ ขึ้นโดยเมืองน้อยใหญ่ต่างๆอย่างเช่นฝั่งตะเวนตกครับมีเมืองเชียงรุ่งเมืองหลวงเมืองห้ำเมืองแส่ เมืองลู่เมืองอองเมืองล่วงเมืองหุนเมืองพานเมืองเชียงเจิมเมืองไห้เมืองเชียงล่อเมืองม่างนะครับผิดถึกจังใดก็ขอกราบขออภัยด้วยครับพี่น้อง <laughs> แต่ 80% ต้องอ่านถึงแน่นอนนะครับเพราะมันเป็นภาษาพื้นเมืองเขาแต่ว่าเวลาเขียนเป็นภาษาไทยออกมาแล้วเนี่ย จักสิออกเสียงแนวใดนะครับขึ้นว่าใกล้เคียงนะครับพี่น้อง ส่วนเมืองฝั่งทางทิศตะวันออกมีเมืองล่าเมืองบานเมืองแว่นเมืองหิงเมืองปางเมืองล่าเมืองวังเมืองพงเมืองหยวนเมืองหมางและเมืองเชียงทองนะครับเชียงทองมองนี้อาจจะหมายว่าน่าจะเป็นหมายถึงหลวงพระบางอาจจะเป็นเชียงทองทางบุญแหละอยู่ในเขตไกลๆหุบเขาทางบุญแหละครับ12ปันนาบุญแหละเพราะคำว่าเสี่ยงเนี่ยสมัยโบราณนี่ใส่เปลืองแต่ละเมือง <laughs> คำว่าเสี่ยงนี่ใส่เปลืองดีครับบ้านใดเมืองใดก็มีตั้งแต่เสี่ยงน้ำนานะครับเสี่ยงนี่หมายถึงช้างนะครับถ้าทาง อาณาจักรขอมก็ที่เอิ้นซ้อนะครับ ซอ ถ้าทางเหนือภาษาทางไทลื้อ ไทใหญ่ ไททั้งหลายที่ทางอยู่ทางทิศเหนือเขาเอิ้นเซียง การขยายตัวของพี่น้องชาวไทลื้อในช่วงรัชสมัยของพระมหากษัตริย์องค์ที่ 24 เนี่ย เจ้าอินเมือง เพิ่นได้เข้ามาตีกินเมืองถึงเมืองแถน เมืองเชียงตุง เมืองเชียงแสนนะครับ และก็เมืองล้านช้าง ล้านช้าง ล้านช้างนี่นะ ตอนนี้น่าสิหมายถึงหลวงพระบางแล้วครับพี่น้อง แต่ก่อนนี่บ่ได้เอิ้น สมัยนั้นยังบ่ทันได้เอิ้นหลวงพระบาง ยังเป็นเมืองอิหยัง เมืองล้านช้างนี่ล่ะ เอ้า <laughs> เพื่อเป็นการกอบกู้บ้านเมืองเพิ่นว่าให้เป็นปึกแผ่น พร้อมทั้งตั้งหัวเมืองไทลื้อเป็น 12 เขต เอิ้นว่า 12 ปันนา และในยุคนี้ก็ได้มีการอพยพของพี่น้องชาวไทลื้อบางส่วน เพื่อไปตั้งบ้านตั้งเฮือนสร้างบ้านแปงเมืองปกครองหัวเมืองประเทศราชเหล่านี้ จึงเฮ็ดให้เกิดการกระจายตัวของพี่น้องชาวไทลื้อในลุ่มน้ำโขงตอนกลางนะครับ รวมถึงรัฐฉานในปัจจุบัน